ทุกคนครับวันนี้ผมจะมาเฉลยคลิปนี้นะครับว่าสรุปเป็นเรื่องจริงหรือว่าคอนเทนต์นะครับเพราะว่าล่าสุดมีดราม่าและก็มีทัวร์ลงเยอะมากนะครับผมอย่างนู้นบ้างอย่างนี้บ้างเดี๋ยวคลิปนี้มากระจ่างให้ฟังนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไหมตัวคลิปนั้นมีคนดู2 ล้านกว่าเลยนะและยอดใจเป็นแสน 170,000บอกคนดูซิว่าเรื่องจริงหรือคอนเทนต์
จริงจริง
อ้าว ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นคอนเทนต์ เรื่องจริงอะ จริงป่ะเนี่ย
คอนเทนต์
อ๋อคอนเทนต์อันนี้คอนเทนต์นะครับท่านผู้ชมไม่ใช่เรื่องจริงนะครับสำหรับใครที่เข้าใจผิดอยู่และยังทัวร์ลงผมก็ต้องขอปรับความเข้าใจนิดนึงนะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดผมทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะไม่ดราม่ากันนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับผมได้ผลิตภัณฑ์ดีแซบตัวนี้มาตั้งแต่ผมได้มาแฟนผมไม่กล้าทิ้งผมหรอกของเขาดีจริงครับผมใช่ไหม ใช่ไหมอย่าเขาดิอย่าเขาดิโอ้ยใช่ไหมล่ะรักเขาไหม รักมากไหม ยังรักกันดีครับผมอยู่ด้วยกันทุกวันนะครับ <laughs>